ห้องน้ำก็สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้น กำลังเทปูนทางเดินเข้าห้องน้ำให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็ ไม่เลอะไม่ เหนียวเนาะเพราะว่าดินแถวนี้มันดินเหนียว นายช่างกำลังเกลี่ย อีกหน่อยก็จะไปส่งไปอิสราเอล โอ้ยแข็งดีขนาดเลยนี่ปูนมันผสมหินได้นี่ ปฏินี่กะถ้ามันพอดีแล้วเราก็เทเทเทโอยมาพี่เลยครับ เทมาพี่เลย หรือสิหรือสิมาเทพี่ก็ได้
เทผี
แต่ว่าเทพี่มันก็ติดแบบด้วยปฏินี่
มันเป็นหยังให้มันติดตัวนี้ตัวเดียว
ว่าสิเทเสาดูไปไหม
เทเสากับอีกซ้อมนึงเลย มันเหลืออยู่
มึงก็เทบ่
เทไปเลยก็ได้
เออเทไปนะสโลลงนะ
เอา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 แบบมันออกกันนะกัน เอาเอาขยับมาตีไปมาแล้ว
เอารถ
เอาไปไหนลูก กลับได้เหรอครับอู้หน้าแดงเลย โอ้ยังไม่ได้มะพร้าวเลยเดี๋ยวปู่เอาไปให้นะลูกนะ เดี๋ยวปู่เอามะพร้าวไปให้นะลูกนะ
เดินยังไงเนี่ย
โยนได้เหยียบเหยียบไป
เนี่ยเดินทางนี้แหละได้
โยนดีๆนะอย่าพาลูกล้มนะ
ลองเล่นน้ำดีกว่า เล่นน้ำไหม
ท่านครับ
เล่นหรือเปล่า
ไปรอปู่ที่บ้านนะลูกเดี๋ยวปู่
เล่นไหม
เอามะพร้าวไปให้นะครับ เดี๋ยวปู่เอามะพร้าวให้นะครับ
มาบอกปู่ยังค่ะสวัสดีครับยัง
เดี๋ยวปู่เอามะพร้าวไปให้นะครับ
สวัสดีครับ อืมทีเด้อ
ครับ เดี๋ยววันหลังมีเรือค่อยมาวิ่งค่อยมาเล่นในน้ำนุ่งเนาะเดี๋ยวปู่จะซื้อเรือมา เนาะเดี๋ยวเอาเรือเป็ดมาลอยตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ วันหลังเอาเรือเป็ดมาเล่นเลยเนาะ ไม่ต้องไปเที่ยวไกลแล้วต่อไปไม่ต้องไปเที่ยวไกลแล้ว มาเที่ยวที่สวนเอาเลยเอาเรือเป็ดมาลอยเลยใส่ชุดว่ายน้ำมาด้วยนะ ใส่ชุดว่ายน้ำมาด้วยนะลูก
ขวบมาลูกเดียว
รวมเลยแล้ว
ขึ้นลากเอา ไงตัวตัก
ขวมเลยขวมเลย
มันเก็สูงพอ มันโซโล่ลงคุณ
เพราะนั้นมันกระถมนะพอดีแล้วมันถมถมถมอิฐพอดี เอาละเอาละพัดมาบ่ไหลดอกเอาเอาความเลยบ่ต้องบ่ต้องตัก
ตักนี่ไง
พลิกเลยพลิกเลย
เดี๋ยว
เทคโนโลยี สมัยใหม่โอ้ยปูนมาหันดู เอาเคลียร์ไหมผสมอยืนนี่เลยก็ได้บ่เป็นหยัง แรงไม่ถึงแรงไม่ถึงเพราะว่าปูนมันเยอะ ปูนกระบะหนึ่งพี่น้องมันค้นบ่ถึงเอาความเลยความบุ๊บลงเลย ความบุ๊บบุ๊บอืมนั่นแหละเอาเคาะเคาะบักโจกเคาะ เคาะหลังก่อน อืมเคาะหลัง อืมโจกเคาะหลังก่อนอืม อืมขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องอาทิตย์หน้ามาก็ได้มาใส่บริการได้ อ้าวคนเลยมาที่นี่
ว่าได้ใช้น้ำจริงๆนะ
ไอ้ใส่นี่ก็ได้เอาน้ำมาดุน น้ำนี่ดึงน้ำนี่ดึง ใส่น้ำมันก่อนเดี๋ยวยังเกียร์เดี๋ยวยังเกียร์ เดี๋ยวมันออกไปไกล อ่าพ่อพ่อพ่อ วิศวกะ
ราคาไม่เยอะ
กะอย่างเดียว แต่ก็ใส่ได้ได้ล่ะ มันมีประสบการณ์นะพี่น้องแต่ละคนมานี่แบบ
ไปจับสูตรว่า
จับจูดเอาเลย กะเอาเอาเอาห่างไม้ได้พัดนะพอนะ ค่ะ อ่ะ จะออกไปทำไมทางนู้นหนูออกไปนี่ที่เดิมที่โนนเลี้ยวซ้ายยาวขึ้นสะพานบางปลาไปเลย
ออกที่เดิม
เลี้ยวซ้ายผ่านเซเว่นนะผ่านเซเว่นก็ขึ้นสะพานบางปลาไปเลย
มัน ลงตัวหัน สโลปลงเลย
ตรงก่อนนั่น
บอบอเขาไปเอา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 ขึ้นไปถม
ตีลงเลยจ้ะ
บอแมนเอาขึ้นไปถมให้มัน slope อยู่ว่าเป็นยังหรอก เอากวดขึ้นไป กวดขึ้นไป กวดขึ้นไปพัดบอบ่ต้องกวดไปหลายดอกกวดไปพัดมันเป็น slope ไหม เออนั่นแหละกวดไปเพราะมันปิดมันปิดไอ้บล็อกตัวนี้ไหมเออเขาจังปรับลงมามันได้บางอะไรก็สร้างมันไว้เนาะ เออ เอา เดี๋ยวเอาเอาเกียงมาปาดเอาเอาเกียงมาเอาไปเกียงมาปรับ
เอาไม้อันนี้มาปาด
เดี๋ยวปู่เอามะพร้าวไปฝากนะลูก เลาะไปบ่อน้ำแล้วก็เลี้ยวทางออกมาเลี้ยวซ้ายตลอดเลยขึ้นบางปลาเลย ทะลุบางปลาพอบางปลาแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้าย วัดไอ้หนึ่งบ้านไอ้หนึ่งอ่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถอ่ะ กลับรถตรงเข้าไอ้ท็อปอิน ท็อปอินแล้วก็ยาวเอกชัยเลย ฮะ เออนี่เลี้ยวซ้ายยาวผ่านสะพานบางปลาไปเลย แล้วก็ออกนู่นแหละพอพอออกไปไฟแดงอ่ะก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปไปกลับรถ โต๊ะโต๊ะโต๊ะปาดผุนมาก็ได้ตัว ดุนดุน
มันเขียนนะ
บ้าคือสิแขนเร็วแท้เอาถือไปกันนะรัด ถือไป
ปาดเลย
ถือไป อืม นี่ละ กดลงมา พอพอค่อยๆเคลียร์ลงมา นี่พวก นี่ละ สโลปไป พวกออกได้ไม่ไพ่เลย ออกได้ไหม เออปาดไปแต่ว่าให้มันถ่วมแค่ สันนิดเดียวเอง มันจะไปตั้งผลได้หลายมันจะ เป็นผัดหลาย นิดนิดนิด
นี่เด้ตัวป่ามันอีกอันนึง
อืม
ตัวป่ามันมีอีกอันนึง
อืม แค่มันตก แค่มันก็อืมที่ถ่วมดอกของมันแล้วเอา
ปากข้างคนนี้ ออกไปแล้ว
นี่สองดอกเลย สองดอก อืมเนี่ย อืมโอเคปั๊บปั๊บมันใส่เลย อืม ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างมันเป็นที่ไหน
ไอ้ตรงนี้มันต่ำกว่ากันมัน ต่ำกว่า
นั่นแหละ กวดกวดว่าพี่กระดุน กวดว่าพี่กระดุนกวดให้มันมาขึ้นสโลปอย่างนี้มันสะดุด ค่อยๆกวดมาแตะๆมา แตะๆมาหลับปั๊บให้มันสโลปขึ้น เออนั่นแหละเออนั่นแหละ นี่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 ไม่ต้องปรับลงไปไปกวนมาอีก ไม่ต้องร้ายหรอกไม่ต้องร้ายเอาแต่แดงหัวพ่อเลย อืม ถึงอีกถึงอีก อืม จะสะดุดนะเวลาอย่าง มันบ่มีผูกกันว่าหรอกมันเป็นมันเป็นไอ้นั่นมันเป็น มันเป็นบอก เป็นบอกไปเรื่อยก็ได้เอ้า มันหยังดอกมันบ่แตกดอกเอาน้ำดุนเอา บ่แตกดอกเอาเอาไว้จังซี่ก็สิล้นมันก็สิ เลาะเคาะกระเทาะออกซื่อๆ อืม อ่ะ อืม ไว้จังซี่กระเทาะออกซื่อมันบังเสียง ไม่แตกดอกยังทำ บ่ได้ก่อนมาทุบมัน นะตัดนี่ อืม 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 เอาละ อืม เออ อืม อืมขึ้นมาเลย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  เกิดขึ้นเกิดขึ้นเออ ขึ้นมาเออ เอาไปมันสำรวจอย่างยางมันจะลื่น โอเคแล้ว
นี่เฮ็ดเรียบเลยมันเมิน เฮ็ดโคโลเคเลมันยังลงอยู่รองเท้า
เรียบร้อยบ่มาดิ มันจะไปล้างในไหนหน่อยนะ
ไม่ได้เห็นอย่าง
ว่า เออเออ กินไหมนัด อืม โอเค หน่อย
บ่เอาเรียบ ของกัน
เออนั่นละ
มันจะละ
ทุกครั้ง
มันบ่มีปูนมันเป็นมันเป็นอันนั้น มันเป็นไอ้ก้อนอิฐมาไหม
เอากระเป๋ามาก่อน
มันเป็นก้อนอิฐ
กาวออกมาไว้ทำนี้ เก็บไปทีเดียวพวกอะไร
เอาอัน เอาไม้มากกันนะครับเอาไม้ปาดมากกันนะครับ เอาเกียงพักกันเกียงมาวัดเอาเกียงมาหนึ่งบ่พอ ค่าอันนี้กดบนลง
ค่าอิฐ
ค่าอีก อย่างเดียวคือกดออก
กดออกจนละเอียด
อืม
กดออกจนละเอียด
อืม ถึงเห็นละเอียดเลย
อืมมันลงลองนั่นนี่แล้ว
มันมันยึดอยู่แล้ว
อืม
ช่วงนั้นมันยึดมันก็จะเป็นเติมยึดไป แล้วมันก็ คือมันติด อืม ซุ่มซุ่มมองในมันเป็นช่องมันก็กบลง มองแล้วมันเป็นยึดมันก็กบออก ได้เห็นมันลอยนะ อืม นะ นะ นี่นะสองหัวเดียว อืม
บุญนี่เท่เลยบ่
นี่เลย
เทได้แล้ว
นี่แล้ว
มันแดดทีเดียวเลย
สิเทพื้นเลยบ่
ฮะ
นี่เท่ต้องหมองบันไดนะ
เทใส่เสานะครับเทใส่เสาหมองเขายกหลังมาที่นี่หามันเหลือเขาก็เทใส่หมองมันไดหมองเขาย่างนี่ล่ะ
บ่สิได้ผสมอันนั้นนะสิบ่ได้เอาถังปูนไปนำหรือจั่งใด
สิเสียทางบุญ
ต้องปูนง่ายๆได้เลย
บ่
เททั้ง เอาเอาปูนไปไอ้ผสมอยู่ข้างเทียงหน้าเขาน่ะก็ตักใส่ตักใส่รถ ที่เหลือก็เทใส่หน้าหันไดรถ ทั้งที่เทใส่ตอนนี้ได้บ่ล่ะคนที่ย่างได้บ่
บ่แหล้วคนย่างบ่ได้เดะอัน ต้องเหลือร่องร่องไว้จักหน่อย พอคนลง
อืม
บันไดแล้วร่องร่องบันไดเลยแหละ
อืม
ก็ขยับบันไดมาทางพี่เถอะ
อา
เปลี่ยนบันไดเปลี่ยนทาง
อืม
โอ้ยมันหัวนะมันก็มันเหยียบคือเขาแล้วมันก็ต้อง <laughs> ลงไปทางอื่นก็
<laughs> โดดลงกลางทาง
เออ
เออ
เอาน้ำคือคอยใส่สู
เห็นเด้เลาอาบน้ำ
มาเปิดทางพุ่น
ป้าเลาอาบน้ำ จะลักชื่อไว้แม่
จนซื้อไปไว้เห็นไหมต้องไว้
เออ สีไว้หกหก
ไว้
เขียนไว้เด้
มาไปแล้ว
นั่งหลังดีกว่า ไม่คัดไปแต่บุญ ไม่คัดไปแต่บุญ เนี่ย เดี๋ยวปะ อืม บอกเทไปทั้ง
อยู่แล้วมันลม
ไม่ยังไม่ล่มดอกเอาไป ปล่อยมือเออ เนี่ยดึงไปอีกที่ละดึงไปอีก
งูเขาไปอีกงูเขาไปอีก
มึงเอาไปอีกอันเอาหางออกบ่เออพอ
ไม่ยกเขาไปอีก
พอพอพอดูแล้ว เอาเอาดูดู มึงเอาหางไปอีกก่อน
มึงเอาไม้เขาไปอีกแม่ไม่แม่เชี่ยไม้เขาไป
งูงูหางไว้บุญไหม
เขาไปหน้าห้องน้ำอีก
งูหางไปอีก
อะ
บ่อันดันไปทางหมุนใหม่เออนั่นล่ะ
เออเขาไปอีกเขาไปเลย
ดันเข้าไปเนี่ยดันเข้าไปอีกข้างใน
มันต้องหาแนวค้ำอีกตัว
ปีนขึ้นนะปีนขึ้นไม่ต้องข้ามปีนปีนไม่ขึ้นมันได้สูง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องค้ำเด้บ่ค้ำมันบ่อยู่เด้ อืม อืม
เออ ไม่เห็นโอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
เหลือใจอีกแล้ว
สวรรค์ยังดิ โอ้ยไหลไหลคอยเนี่ย เรียบร้อย
แม่เอาเมียไปกินลาบร้อยเอ็ดเลยนะ
ฮะ
ไปกินลาบร้านไหนแม่
ที่ไหนอ่ะ
บอกเขาไปกินวันไหนแม่
อ๋อ ทานลาบเลยได้เขาผัดบ่กินลาบ ออกแล้วนี่บ่า
อ๋อมื้อนี้
ออกแล้วบ่ ออกพอดีเลย
เป็นไว้ผสมผลกัน
เอ้า สับเรียบร้อยเด้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งภายในเด้อบัดนี้ ภายใน ยังเหลืออยู่พี่น้องแต่สามารถใส่ได้แล้ว โอเค วิศวกะทั้งนั้นเลย กำลังล้างพื้นที่ ฝักบัว เรียบร้อยก๊อกน้ำสองตัว ห้องน้ำสวนกับประมาณนี้แหละพี่น้อง ทำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว คิดเอง กะเอง <laughs> ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า ปลดทุกข์ได้พี่น้องเนาะ โอเคครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นมือ สำเร็จเสร็จสิ้นในการ สร้าง ห้องน้ำนับตั้งแต่ สร้าง เอ่อเถียงนา มาเกือบเดือนพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดอาทิตย์ละเทียอาทิตย์หนึ่งร่วมญาติพี่น้องมาซอยกัน มื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นทั้งห้องน้ำทั้ง บ้านพักเถียงนาน้อย สามารถมานอนได้ นะครับพี่น้องบรรยากาศโอ้ยแบบบ้านเฮาบ้านเฮาเลย มีหอดประปาอาบน้ำไฟเรียบร้อยน้ำไหลไฟสว่าง ครับ สามารถมานอนพักผ่อนได้ไม่ต้องไปเที่ยวไกล ไม่ต้องมาเที่ยวไกลนะครับมาเที่ยวสวนเรานี่แหละประหยัด มีมะพร้าวมะพร้าวกินมี กุ้ง สดๆปูทะเลสดๆนะครับแถวนี้ใกล้มหาชัย ใกล้ตลาด อาหารทะเลนะครับ บรรยากาศก็โล่งโปร่งสบายเย็นสบายเมื่อคืนก็มานอนทั้งคืน ฝนตก ดินปล่อยปล่อยนอนฟังเสียงฝนป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ โอ้ถือว่า โอเคพี่น้อง ครับผม ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้สั้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ สักหน่อยก็จะได้ไปเททางเถียงนาเทเสาเทโอบเสาใบมันจมนะพี่น้อง ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ คลิปเพชรเถียงนา สุดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำคือสิ่งสำคัญที่สุด มีเถียงนาไม่มีห้องน้ำเนี่ยไม่มามาพักผ่อนไม่ได้นะครับเนี่ยนี่คือ อรูปที่สำเร็จเสร็จสิ้น นะครับ นะครับตอนที่พี่น้องเห็นตอนนั้นก็มาลงเสามาขุดทอขุดหยังพี่น้องเนาะ มือนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า สำเร็จเสร็จสิ้นสามารถใช้บริการได้อาทิตย์หน้าก็ มา ใช้บริการได้พี่น้องอาบน้ำในได้สบายโอเคครับผมเก็บภาพบรรยากาศ อ่า ไปสำนีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับมื้อนี้ก็ ถึงตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าวันออกพรรษาเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกนะพี่น้องเนาะขอปิดคลิปไปซ้ำในพี่น้องครับ ครับผม ขอบคุณครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ